สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีทุกคนนะครับมาแล้วมาแล้ว ตระเวนข่าวหวยดังนะครับงวดนี้ว่าได้ตัวไหนนะครับมาดูนะครับคำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับทางช่องไม่ได้สนับสนุนนะครับการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับเราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ดูแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาดูนะครับว่าได้ตัวไหนนะครับ มาดูป้อมมือดวนนะครับ ป้อมมือดวนนะครับ วันที่หนึ่งเดือนสี่ปีหกสี่นะครับ บนนะครับห้าสี่เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดนะครับสองตัวก็ สี่เจ็ดกับสี่แปดนะครับผมวิ่งสี่กับเจ็ดนะครับ ล่างนะครับหกสองหกสี่ วิ่งนะครับหกตัวเดียวนะครับล่างวิ่งหกตัวเดียวเน้นนะครับ ข้างบนก็วิ่งสี่กับเจ็ดนะครับ สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับผม มาดูวัดกุดแห่นะครับวัดกุดแห่ให้นะครับวันนี้นะครับสองหกแปดนะครับ สองตัวก็เป็นห้าสามนะครับ วัดกุดแห่นะครับวันนี้นะครับสองหกแปดกับห้าสามนะครับวันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ มาดูย่านะครับย่าหน้าพระโขนงนะครับ ย่าหน้าพระโขนงวันนี้ให้นะเก้าแปดสามนะครับหกเจ็ดกับเก้าเจ็ดนะครับหกกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับเก้าเจ็ดกับหกเจ็ดนะครับผม ย่าหน้าพระโขนงนะครับเก้าแปดสามหกเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับวันนี้นะครับ มาดูวัดนิรนามนะครับนิรนามให้มานะครับหกสี่แปดนะครับกับห้าหนึ่งนะครับ วัดนิรนามนะครับ หกสี่แปดกับห้าหนึ่งนะครับวันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ มาดูน้องเพชรก้านะครับงวดวันที่ สี่เออไม่ใช่งวดที่หนึ่งนะครับผม โทษทีนะครับงวดวันที่หนึ่งนะครับ ให้แก่แปดสามกับสองสามนะครับ น้องเพชรก้าให้นะครับแปดสามกับสองสามนะครับงวดนี้นะครับ มาดูเจ้าพายุนะครับบนนะครับเก้าสี่ห้า เก้าสี่หก เจ็ดเก้าห้า วิ่งนะครับเก้าตัวเดียวนะครับ ล่างก็สามห้า สามหก สามแปดนะครับวิ่งสามนะครับ เจ้าพายุนะครับผมงวดนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับเก้าสี่ห้า เก้าสี่หก เจ็ดเก้าห้าวิ่งเก้านะครับล่างก็สามห้า สามหก สามแปดวิ่งสามนะครับ มาดูไอ้ไข่นะครับ ไอ้ไข่วัดสว่างอารมณ์นะครับให้หนึ่งหนึ่งสอง สองหนึ่งหนึ่งสองนะครับไอ้ไข่วัดสว่างอารมณ์นะครับผม งวดวันที่หนึ่งเดือนสี่นะครับหรือเดือนมีนานะครับ หนึ่งหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับ มาดูหวยของอาจารย์กอนะครับอาจารย์กอบนนะครับเด่นนะครับสามกับห้านะครับล่างเด่นเก้ากับสี่นะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับสาม ห้า สอง เจ็ด เก้า สี่ หก หนึ่ง สี่นะครับสองตัวก็จะมี หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม ห้า สี่ เก้า ห้า สอง หก หนึ่ง หก สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เก้า สี่ระวังเบิ้ลนะครับห้า ห้า หก หก แปด แปดครับ อาจารย์กอนะครับผม ก็ลองพิจารณาดูนะครับ มาดูส่วนของลาภลอยนะครับลาภลอยบนนะครับ เด่นนะครับแปด เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ดนะครับสองตัวก็เจ็ด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด หก หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดนะครับ ล่างก็มีห้า เก้า หก เก้า หก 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 แปด หก สอง ห้า สอง ห้า แปด ห้า หกนะครับลาภลอยนะครับผม มาดูม้าสีหมอกนะครับม้าสีหมอกก็บนนะครับ ให้เด่นสามกับแปดนะครับ สองตัวก็มีสาม สอง สาม เก้า แปด สอง แปด เก้านะครับ ล่างนะครับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ดนะครับม้าสีหมอกนะครับพวกนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าจะออกหรือเปล่าว่าจะเข้าไหมครับ ทุกอย่างมันแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม มาดูคำชะโนดนะครับคำชะโนดนะครับสามตัวก็ให้ห้า เก้า เจ็ดนะครับสองตัวก็มีหก ห้า เก้า เจ็ดนะครับคำชะโนดนะครับงวดนี้นะครับ นะครับหก ห้ารู้สึกจะดังนะครับงวดนี้นะครับ คำชะโนดนะครับหก ห้าดังมากเลยนะครับไม่มีสิทธิ์ซื้อแล้วนะครับพี่น้องครับ ก็รถหยิบลอตเตอรี่ไว้นะครับใครหยิบก่อนก็ได้ก่อนนะครับผมหาซื้อยากแล้วนะครับมาดูแม่น้ำหนึ่งนะครับแม่น้ำหนึ่ง วันนี้ให้นะครับสามหนึ่งหนึ่งสามนะครับแม่น้ำหนึ่งให้ สามหนึ่งหนึ่งสามนะครับคำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิญญาณนะครับในการรับชมนะครับทางช่องนะครับเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ดูแล้วชมแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้หวดนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆทุกคนครับ สวัสดีครับผม